น่ารักไหม รูปไอซ์เอง เดี๋ยวดูดีๆนะ มันจะไปอยู่บนกระเป๋า ไอซ์ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ แค่มีเครื่องนี้ เดี๋ยวนี้หลายๆคนก็หาอาชีพเสริม สร้างรายได้ หรือเปิดธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง และหลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบของที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบไม่ซ้ำใคร เราก็จะเห็นได้ว่ามีร้านรับออกแบบของ DIY ร้านรับปักลายเสื้อ รับปักลายหมวกอยู่เต็มโซเชียลไปหมดเลย อยากได้ลายอะไร ออเดอร์ไปที่ร้านแค่ชิ้น 2 ชิ้นก็สามารถสั่งที่ร้านได้เลยค่ะ แต่จะดีกว่าและภูมิใจกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเรามีไอเดีย มีลายออกแบบพร้อม และมี TAJIMA รุ่น SAI เครื่องปักสัญชาติญี่ปุ่น ที่ใครๆก็สามารถ DIY สร้างงานศิลปะบนผืนผ้าได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ แถมยังนำมาหาตังค์ได้อีกด้วยนะ ซึ่ง TAJIMA ก็เป็นผู้ผลิตเครื่องปักแบรนด์ชั้นนำของโลกที่เชื่อถือได้แบรนด์หนึ่งเลยนะคะ แข็งแรง ทนทาน และกินพื้นที่น้อย ซึ่งใครที่ชอบทำงาน DIY เก๋ๆ งานที่มีชิ้นเดียวในโลก งานที่เน้นความ unique หรืออยากสร้างรายได้เสริมที่บ้าน แค่มีเจ้า TAJIMA SAI เครื่องนี้เครื่องเดียวก็เอาอยู่เลย เพราะสามารถทำได้ครอบคลุมทุกงานปักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานปักเสื้อผ้า งานปักกระเป๋าผ้า กระเป๋าหนัง หมวก รองเท้า ผ้าขนหนู และอื่นๆ อีกมากมายเลย เครื่องปักไซจะช่วยทำให้งานออกแบบงานปักของเราออกมามีความละเอียด สวยและเนียบมากๆ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วเลยค่ะ แถมตัวเครื่องก็มีขนาดกำลังดี เอาวางไว้ที่บ้านได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่ไอจะสั่งให้เจ้าไซช่วยปักอะไรก็ตาม เราก็จะต้องนำไฟล์ภาพเข้าไปในโปรแกรมออกแบบฝีเข็มของเรากันก่อนนะคะ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า TAJIMA Writer Plus ที่ใช้ได้ง่ายมากๆค่ะ ซึ่งเขาก็จะแถมมาให้ตอนซื้อเครื่องเลยนะคะ โดยในโปรแกรมนี้เขาก็จะมีฟีเจอร์ที่จะช่วยเรามากมาย เพิ่มภาพง่ายๆ เพิ่มเทคได้สะดวกในโปรแกรม โดยเขาจะมีภาษาอังกฤษ และภาษาไทยมาให้เลือกใช้กว่า 60 ฟอนต์แน่ และยังมีภาษาอื่นๆ อย่างญี่ปุ่น เกาหลี และอื่นๆ อีกมากมาย ที่สามารถซื้อเพิ่มทีหลังได้ค่ะ มี Sketchbook Function สามารถให้เราต่อคอมกับ Drawing Pad หรือคอมพิวเตอร์หน้าจอสัมผัส แล้ววาดออกแบบลวดลายในโปรแกรมนี้ได้เลย ส่วนใครที่มีภาพถ่ายสวยๆ ฟีเจอร์ Photo Stitch Function แปลงภาพถ่ายให้เป็นลายปักอัตโนมัติได้ พร้อมปักลงบนงานได้เลย หรือถ้าใครที่ทำคล่องๆแล้ว ก็สามารถ manual ออกแบบฝีเข็มลายปักที่เราชื่นชอบเองได้เลย เพื่อความเป๊ะและแม่นยำมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็สามารถเอาภาพที่เราออกแบบมาแล้วมาซ้อนกันเพื่อเป็นไกด์ได้ด้วยนะคะ และสำหรับมือใหม่หัดปักอย่างไอซ์ก็ต้องฟีเจอร์นี้เลยค่ะ Auto Digitizing Function เป็นการนำไฟล์ภาพเข้าไปสู่ในระบบ แล้วโปรแกรมก็จะทำการออกแบบฝีเข็มลายปักออกมาให้เราเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะ ไอซ์ได้ไฟล์ภาพออกแบบฝีเข็มออกมาได้สวยเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราเซฟไฟล์ภาพออกมาเป็น DST หรือ TCF นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้กับเครื่องปักค่ะ อย่างไอซ์ก็เซฟใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะคะ หรือถ้าใครสะดวกต่อสายแลนคอมพิวเตอร์ก็จัดไปได้เลยค่ะ เอาละเสียบเลย หน้าจอสำหรับการควบคุมและตั้งค่าเป็นแบบทัชสกรีน และยังมีปากกาจิ้มจิ้มมาให้เราด้วยนะคะ ซึ่งเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้ เขามีความจำลายปักถึง 2 ล้านเข็ม ทำความเร็วในการปักได้ถึง 800 เข็มต่อนาทีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแม้จะปักลายยากๆ หรือลายที่มีความละเอียดเยอะๆ ความเร็วก็จะสม่ำเสมอไม่ drop ค่ะ เครื่องมีพื้นที่ในการปักได้ใหญ่สุดถึง 20 คูณ 30 เซนติเมตรเลยนะคะ โดยเวลาปักเราสามารถปล่อยให้ไซเขาทำงานไปเองได้เลย ไม่ต้องมานั่งเฝ้า เพราะถ้าเกิดมีความขัดข้องอะไร เช่นเส้นไหมขาดระหว่างที่กำลังปักอยู่ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับความผิดปกตินี้ไว้ แล้วหยุด หยุดทำงานชั่วคราว แล้วแจ้งเตือนเราทันทีค่ะ มีระบบตัดด้ายอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเวลามาคอยเล็มเส้นด้ายด้วยนะคะ มีกระเป๋าผ้าลายไอซ์สึแล้ว ต่อไปเรามาทำเสื้อให้เป็นเซตเดียวกันกับกระเป๋าดีกว่า เครื่อง TAJIMA SAI เป็นเครื่องที่มีสะดึงหลายรูปแบบมากเลยนะคะ เราสามารถ create งานออกมาได้หลายชนิดเลยค่ะ เพียงแค่เราเลือกใช้สะดึงให้เหมาะกับงานชิ้นนั้นๆค่ะ อย่างเช่นไอซ์จะทำเสื้อ ก็ให้เลือกใช้สะดึงแบบนี้ค่ะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว พอกดปุ่มปุ๊บ ระบบก็จะเล็งหาบริเวณที่เขาจะปักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มปักได้เลยค่ะ อันนี้ไอปักภาพตัวการ์ตูนไอสึลงเสื้อไว้ใส่เองค่ะ หรือไว้เป็นของขวัญให้แฟนคลับก็ได้ แต่การปักเสื้อเนี่ย เครื่องนี้ก็ใช้หารายได้ รับปักเสื้อทีม ปักโลโก้บริษัทก็ได้นะคะ และไม่ใช่แค่เสื้อนะคะ เพราะสะดึงของเขามีหลายขนาด หลายแบบให้เลือกเลย ทั้งสะดึงปักงานทั่วไป ปักหมวก ปักรองเท้า ปักถุงเท้า และแบบสะดึงแม่เหล็กที่อันนี้สามารถตรึงวัสดุได้อย่างหลากหลาย เช่น กระเป๋าสานหนาๆ หรืองานหนัง หากกลัวหนังเป็นรอย สะดึงแม่เหล็กอันนี้ก็ช่วยได้นะคะ โอ้โห ปักเร็วมาก อันนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาทีกว่าๆเองค่ะทุกคน ไอซ์ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำเองจนเสร็จหมดเลยค่ะ เอาล่ะ มาดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสื้อลายไอซ์ สวยไหมคะ เหมือนไอซ์ไหม เรามาดูกันนะคะว่าเขาปักออกมาเป็นยังไงกันบ้าง นี่ดูตรงลายเส้นผม เส้นดวงตาก็คมชัดมากๆเลยค่ะ ถือว่าเยี่ยมไปเลย โดยรวมแล้วเครื่องนี้มีความทนทานมากๆเลยนะคะ เพราะวัสดุมีความแข็งแรง และยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องได้ถึง 10 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ แถมงานที่ออกมาก็ยังมีความละเอียดและเชื่อถือได้อีกต่างหาก TAJIMA รุ่น SAI ยังเป็นมากกว่าเครื่องปักนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียดีๆ เราสามารถเปิดโอกาสและสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้อีกด้วยนะ สร้างโอกาสให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจ SME อยู่บ้านก็รับงานปักเสื้อ ปักหมวก ปักของใช้ได้ ซึ่งในยุคนี้ถือว่าเป็นที่นิยมมากค่ะ เพราะใครๆก็อยากมีสิ่งของเฉพาะตัวแบบ custom เองได้ งานนี้ถือว่ารุ่งแน่นอน หรือพ่อค้าแม่ค้ามีสินค้าอยู่แล้ว แต่อยากจะเพิ่มมูลค่าของชิ้นนั้น เช่น ร้านขายเสื้อเชิ้ต มีบริการปักชื่อย่อ ปักโลโก้ด้วย ก็จะทำให้ลูกค้าสนใจสินค้าของเราได้มากขึ้น ก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบออกแบบ ชอบวาดภาพ ก็สามารถต่อยอดสร้างอาชีพได้ หรือใครอยากจะรับงาน customize ปักเป็นของขวัญ ของชำร่วยก็จะได้ของแบบที่ไม่เหมือนใครค่ะ อีกไอเดียหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่กำลังเป็นที่นิยมกัน ถ้าเกิดว่าร้านสวย น่ารัก แถมยังมีบริการเสริมเป็นการปักกระเป๋าได้ฟรี โดยที่ลูกค้าสามารถออกแบบลายได้เอง ปักได้ไวด้วยเครื่องปักเครื่องนี้ จะช่วยสร้างจุดเด่น สร้างรายได้ให้กับเราได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ เครื่องปัก TAJIMA รุ่น SAI เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยสร้างงานฝีมือ งานปัก สร้างรายได้จากไอเดียดีๆของเราค่ะ และถ้าใครสนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tajimast.com หรือติดต่อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ และครั้งหน้าพวกเราจะมารีวิวอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามที่ช่อง iT24Hrs นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ